ว้าว ตกแต่งสถานที่เสร็จแล้วสวยจัง งั้นเดี๋ยวเรามาจับของขวัญปีใหม่กันเลยนะ
อ้าว ไม่รอสารวัตรมาก่อนละครับ หมวดชมพู่
โอ้ยไม่ต้องรอหรอกจ้า สารวัตรแกคงไม่ชอบงานปาร์ตี้แบบนี้หรอก ปีที่แล้วก็ไม่มานี่
ใครบอกคุณว่าผมจะไม่มา
อ้าวสารวัตร
อ้าวสารวัตรปีนี้มาฉลองกับเราด้วยเหรอคะ ดีจัง
ปีนี้ผมต้องมาสิ เราปิดคดีด้วยกันมาทั้งปี ผมถือว่าเป็นการมาร่วมฉลองกับพวกคุณไปในตัวด้วยเลย ขอบใจทุกคนมากนะ ที่อดทนทุ่มเทเหนื่อยมาด้วยกัน
ว้าว ดีจังเลยค่ะสารวัตร งั้นพวกเรามาจับของขวัญกันเลยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ นี่พวกคุณลืมหน่วยชิวๆกันแล้วหรือไงอะฮะ
อ่ะ นิกเบเกอรี่ นี่นายก็จะมาฉลองปีใหม่กับเราด้วยงั้นเหรอ
ต้องมาสิเพื่อน จะมาขอบใจพวกนายที่คอยช่วยประสานงานให้หลายเรื่องด้วยนะ สวัสดี ผมก็อยากจะมาขอบคุณที่พวกคุณให้โอกาสผมกลับตัวเป็นคนดีอะนะ
อืม งั้นเชิญพวกนายมาฉลองกับเราได้เลยนะ
ขอบใจมาก
เชิญค่ะ คุณนิกเบเกอรี่
สวัสดีครับ คุณเจ้าหน้าที่ คือพวกเราอยากมาขอบคุณที่พวกคุณเจ้าหน้าที่ XBI ช่วยปกป้องดูแลความปลอดภัยในบ้านเรานะครับเฮ้ยรู้สึกปลอดภัยมาก มดสักตัวยังไม่กล้าเดินเลย
ใช่ครับ คุณเจ้าหน้าที่ พวกเราเลยว่าจะมาฉลองปีใหม่กันที่นี่เลยครับ พวกเราเตรียมของขวัญมาจับฉลากกันด้วยนะครับอืม
จะจ้า งั้นเชิญพวกเธอมาร่วมฉลองปีใหม่กับพวกเราด้วยเลยนะ
สวัสดีครับ คุณเจ้าหน้าที่ XBI พวกเรามาขอบคุณที่ลดโทษให้เราในช่วงปีใหม่ และช่วยอบรมสั่งสอนให้พวกเราเป็นคนดีด้วยครับอืมน้ำตาจะไหล
ผมคิดถึงผู้หมวดชมพู่มากๆเลยครับ คิดถึงคิดถึง
เออจะจ้ะงั้นเชิญมาฉลองปีใหม่ด้วยกันเลยนะ <laughs>
โฮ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 สวัสดีปีใหม่นะเด็กๆ
ลุงซานต้า
โฮ
สวัสดีปีใหม่นะ ปีนี้มาฉลองกันที่นี่เหรอเนี่ย อืม ดีดีที่เนี่ยมีแต่ครอบครัว
เฮ้ย พี่หอมมาไงเนี่ย
สวัสดีปีใหม่ ขอบใจพวกนายนะ ไข่นาวก้อนที่เชิญพวกเรามา
อืมอโซ
เอ๊ะ เอ๋เชเชิญค่ะ หวังว่าคงจะไม่มีใครมาเพิ่มแล้วนะเนี่ย
อืม สวัสดีปีใหม่ครับ
เฮ้ย เจ้าส้มที่กลายเป็นมนุษย์หมาป่าวันนั้นนี่นี่สินะสำนักงาน XBI เท่มากๆเลยครับ ผมอยากร่วมทีมด้วยเลย ผมฟิตมากนะ ขอบอก ผมวิ่งอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนยังไหว ว้าว ปีนี้จัดงานที่สำนักงาน XBI เลยเหรอ สวัสดีปีใหม่นะ บุ๋งบุ๋ง เจ้าม่า เจ้าป๋อง บุ๋งบุ๋ง
สวัสดีพวก พวกเราขอมาฉลองปีใหม่ด้วยสิ
สวัสดีปีใหม่นะทุกคน
คุณบูมะม่วง
สวัสดีพวก เป็นไงคิดถึงพวกเราไหม พวกเราขอมาฉลองปีใหม่กันด้วยสิ
โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยอึดอัดชะมัดเลย คนเยอะเกินไปไหมเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห มากันหมดทั้งเรื่องเลยมั้งเนี่ย
จะโดน เฮ้ยฉันว่ามันเริ่มเบียดเบียดกันแล้วว่ะ
โอ้ยไว้ใครจับก้นฉันเนี่ย
อึดอัดชะมัดเลยแฮะ แต่ก็ช่างเถอะ ไหนๆก็ตั้งใจมากันแล้ว นั้นเราก็มาฉลองปีใหม่กันเลย เย้ Happy New Year จ้า Happy New Year จ้า
ปีใหม่ Happy New Year สวัสดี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 ปีใหม่
Happy New Year
สวัสดีปีใหม่
จะพูดสลับทำไมเนี่ย
นี่ไอ้นาว ตกลงกันจะ Happy New Year หรือสวัสดีปีใหม่วะ พูดสลับอยู่ได้อืมคุณนาวกวนปะเนี่ย พูดสลับอยู่ได้
เฮ้ย ฉันจะพูดทั้งสองแบบเลยเว้ย จะได้ครบครบๆเฮ้ย Happy New Year สวัสดีปีใหม่ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
ฉันได้ยินนะยะ
เฮ้ยเฮ้ยจะ Happy New Year สวัสดีปีใหม่